ครับผมสวัสดีครับผมเทน ภูไท วันนี้ก็มาพบกับเพื่อนสมาชิก อีกแล้วครับผมก็นำวัตถุมงคลพระเครื่องของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ มารีวิวให้เพื่อนสมาชิก ได้รับชมกันอีกนะครับ วันนี้ก็จะเอามาให้ชมสัก 2-3 เหรียญ 2-3 รุ่นนะครับผม ก็เป็นพระเครื่อง วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณในรุ่นต่างๆ ที่เก็บสะสมไว้ ครับผมก็มี3เหรียญ นำเสนอวันนี้ ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธ นะฮะ เป็นเหรียญรูปอาร์ม เป็นพระพุทธ ที่ออก ในวาระที่สร้าง พระอุโบสถ วัดยางใหญ่ วัดยางใหญ่ นครราชสีมา ก็สร้างในปีพ.ศ. 2512 นะครับผมก็เป็นเหรียญยุคเก่า ที่หลวงพ่อคูณท่าน ปลุกเสก ครับ <coughs> ก็เหรียญจะมีขนาดใหญ่ก็มี พระพุทธรูปนั่งในท่ามารวิชัยบนบัวสองชั้นนะครับผม ก็เป็น พระพุทธรูปที่อยู่ในพระอุโบสถของวัดยางใหญ่ ก็สวยงามครับผม อยู่ในสภาพเดิม อยู่ในสภาพเดิม มีธรรมชาติความเก่า ก็ด้านหลังก็เป็นยันดวงแล้วก็จารึก อุโบสถวัดยางใหญ่นม มีจารึก มีอักขระขอมจารึกคำว่าคูณครับผม แล้วก็มีช่อ จารึกวันที่2มีเลข2เลข5แล้วก็เลข12คือเป็นปีพ.ศ. 2512นะครับผม ก็เป็นเหรียญดีปีลึก ที่หลวงพ่อคูณท่าน ร่วมปลุกเสก ครับผม เป็นเหรียญดีปีลึก อีกเหรียญหนึ่ง เป็นเหรียญรูป <coughs> เป็นเหรียญรูปน้ำเต้านะครับผม ก็เป็นรูปหลวงพ่อคูณนั่งสมาธิเต็มหมด สมาธิเต็มองค์นี้ ใน คุมผ้าคลุมเต็มองค์นะครับผมผ้าคลุมเต็มองค์แล้วก็จะลึกหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ข้างหลังเป็นยันตรี แล้วก็จะลึกรุ่นสร้างพระอุโบสถวัดบางบัว 2522ครับผม ออกที่วัดบางบัว วัดวังบัวนะ รุ่นสร้างพระอุโบสถ เป็นรูปหลวงพ่อคูณนะครับผม รูปหลวงพ่อคูณมีกระหนกด้านข้าง รูปลักษณะคล้ายๆกับน้ำเต้า มีหลวงพ่อคูณนั่งสมาธิเต็มองค์ ก็สวยคมชัดทีเดียว เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ สวยเดิมฮะ อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญ หน้าตรงครึ่งองค์ เป็นเหรียญรูปไข่ เหรียญรูปไข่ครับผม ก็เป็นเหรียญที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถวัดโพธิ์ทองอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา 2527ครับผม เป็นเหรียญดีปีลึกอีกเหรียญหนึ่ง ของพ่อคูณนะฮะ แต่ออกที่วัด โพธิ์ทองอำเภอปักธงชัย เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่สวยสมบูรณ์นะครับเป็นเหรียญที่แกะแม่พิมพ์ได้สวยงาม ละไม้คล้ายคลึงกับเหรียญปี17เลย เหรียญที่ หาแล้วก็ คมชัดลึกครับผม ลึกมีธรรมชาติ กล้องผมมันส่งไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ สวยครับผมเป็นเหรียญครึ่งองค์หน้าตรง มีสังฆาติ เป็นเหรียญดีปีลึกของหลวงพ่อคูณ รู้ลักษณะของตัดเรียบร้อยสมบูรณ์นะ ครับผม ก็เป็นเหรียญดีปีลึกของหลวงพ่อคูณนะครับผมเป็นเหรียญ ปีลึกทีเดียว3เหรียญที่เอามาลงเนี่ยปี12ปี12ปี2522ของวัดวังบัวเนี่ย เป็นเหรียญดีปีลึก อันนี้เป็นปี2527ของวัดโพธิ์ทอง เนี่ย ทองแดงลมดำ ก็เป็นพระที่สวยสมบูรณ์ไม่ผ่านการใช้ ครับผม ก็นำมารีวิวให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมในแต่ละรุ่นของหลวงพ่อคูณนะครับผม ก็มีอีกหลายรุ่น ที่ ยังไม่ได้ลงก็ทยอยลงให้ชมเรื่อยๆก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิก ทุกท่านที่ กดติดตามแล้วก็ติดตามคลิปของผม ก็ปัจจุบันนี้ก็มี ยอดผู้ติดตาม ครบ 10,000 ท่านนะครับผม ก็ไม่น่าเชื่อ <laughs> จะมีคนติดตามมากขนาดนี้นะครับ แต่ก็ยอดวิวยอดอะไรก็ ยังน้อยอยู่ แต่ก็พยายามที่จะ ทำคลิป วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ให้ลง ให้ชมเรื่อยๆ เพื่อเป็นแนวทางศึกษา ครับผม เพราะว่า รัก ชอบศรัทธาหลวงพ่อคูณก็เลยเก็บวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเทนภูไทหากมีข้อเสนอแนะข้อติชมกรุณาลงใต้คลิปได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ